ผมออกมาจากเอ่อเซเว่นเดย์ก็ซุบซิบกับน้องปุ๊กนะเฮ้ยเราลองไปตกบ่อ เอ่อ T&M ไหม ว่าน้องคนที่ใส่เสื้อเทาอ่ะโอ้จะไปลองตามเขาไปดูไหม น้องปุ๊กบอกโอเคบอกอ่ะนะเดี๋ยวเราลองดูกัน น้องปุ๊กก็ไปนั่งคนละฝั่งกับผม มันจะได้ไม่ไม่เบียดกันนะเออแกก็ไปนั่งคนละฝั่งกับก็ก็ลองดู ผมก็ลองดูนะแต่ก็อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะอ้าวได้แล้วตัวแรก นี่เดี๋ยวดูดูคลิปเอ่อเดี๋ยวดูตอนที่ต่อจากนี้นะอันนี้ฮามาก แต่ไม่ใช่ผมนะจะเป็นคู่สามีภรรยาข้างหลังขวามือผมเอ่อขวามือเนี่ย นะเขาจะ ฮามากเลย <laughs> นี่นี่นี่เดี๋ยวดู นี่มันตกแล้วคว้ามันมานะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยนะ ได้ไหม คือน้ำมันก็เย็นนะ แต่ ฝนไม่มีฝนไม่ตก หลุดไปแล้ว ก็เลยว่า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอธิบายตอนท้ายแล้วกันจะได้เข้าใจเดี๋ยวตอนนี้ดูวิธีการตกไปก่อนนะครับ อันนี้ผมใช้ เบ็ดยกนะ อืม อ๋อแล้วก็มีสลับใช่ละใช้เบ็ดยก แล้วก็สลับไปใช้ สี่หนึ่ง อืม ไม่เลว เนี่ยถ้าเห็นซ้ายมือสุดเลยเนี่ย คนที่ใส่เสื้อสีเทาเนี่ยเนี่ย <laughs> ที่ไปตกที่เวนเดย์เนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย อืม ไม่เร็ว สีหนึ่งของโอลิวันนี่ผมว่า โอเคนะครอบจักรวาล <laughs> แพ้อย่างเดียว แพ้ออกแรง เพราะ ซี หนึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟ หลุดไหม ไม่หลุด โอเคนะ ก็ยังถือว่าโอเค อ่า ได้อีกแล้ว ผมก็มีพูดเล่นนะนะ ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงที่ครูจุ๋มกำลังดังอ่ะ ครูจุ๋มที่ตีเด็กอ่ะ <laughs> กุ้งไม่ยอมเข้ามา ผมก็ล้างมันไม่ยอมเข้ามา ผมก็เลยพูดว่า เดี๋ยวดื้อนะ เดี๋ยวดื้อ เดี๋ยวส่งไปหาครูจุ๋มเลย <laughs> สอง สองคนนั้นที่เขาลุกไปแล้วเนี่ย เขาก็หัวเราะกัน <laughs> ผมก็พูดเล่นๆนะ เออ รู้สึกผมจะอะไรนะ ทานลูกปิงปองแล้วถูกนะ ซื้อลูกปิงปองอะไรถูกได้อะไรมาทานผมจำไม่ได้แล้ว อืม ได้แล้ว ปล่อยปล่อยอีกแล้ว มาดิ ก็มาดิครับ เออ เวลาผมก็หมดแล้ว เดี๋ยวผมอธิบายตอนบทส่งท้ายแล้วกัน แต่ก็พยายามรวบรวม อธิบายให้สั้นๆ จะไม่เยินเยอะ อันนี้ก็จบแล้วนะ เดี๋ยวเราดูนะสรุป ผลประกอบการของเรา ตกห้าจ่ายสี่ได้มาสิบห้าตัว ก็โลหนึ่ง ก็โอเคนะ อ่ะครับ สวัสดีครับ ไม่เข็ด ไม่เข็ด ออกมาจาก เซเว่น Day แล้วก็ คุยกับน้องปุ๊กแล้วมาบ่อตกกุ้ง T N M คือตามน้องเสื้อเทามา เขาบอกว่า เขาจะไปที่นั่น ก็เลยบอกน้องปุ๊กลองดูไหม เราไปลองตกดูไหม เพราะว่าตอนนี้ฝนมันก็ไม่ตกแล้ว คือตอนแรกที่มาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังก่อนว่า มันตกตั้งเมื่อคืนเลยนะ ทั้งคืนเลย แล้วเช้าผมขับรถมาปุ๊บแล้วก็ตกต่ออีก ผมก็มาจอด ที่บ่อเขาอะไร เซเว่นเดย์ ฝนยังตกอยู่นะ ผมก็ยังไม่ลงไปนะ รอเห็นน้องปุ๊กเขาวิ่งปุ๊บเข้าไป ผมก็ค่อยลงไป ผมวิ่งตามเข้าไป เอ่อ ช่วงนั้นน่ะ กุ้งมันก็จะไม่ค่อยเดินอะไรเท่าไหร่นะ ก็จะคือไม่ค่อยได้นะ ได้มาแปดตัว สองชั่วโมงครึ่ง ก็ห้าขีด คือเพราะว่า อากาศมันเย็นมาก พอเราตกไปเรารู้สึกว่าสองชั่วโมงครึ่งนะ มันก็ตกปล่อยบ้างไม่ปล่อยบ้างอะไรเนี่ยนะ แล้วก็หยุด ผมว่าลองไปดูใหม่ไหม ก็ไปใหม่ ก็ไปที่ T N M เออ เหตุการณ์มันก็ผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะ อืม ตกใหม่ ก็จะเห็นว่าการตกใหม่ครั้งเนี้ย มันจะไม่ค่อยต่างจาก ไม่ค่อยต่างจากครั้งแรกหรอก เพียงแต่ว่าครั้งนี้ผมใช้เวลามากกว่า เออ ที่ได้โลหนึ่งเนี่ย กับห้าขีดเนี่ย อันนั้นสอง สองชั่วโมงครึ่งนั่น อันนี้ ห้าชั่วโมง เออ ก็แปลว่าอะไร แปลว่ามันก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่หรอก แต่ แต่ เออ มันก็มีนัยยะเหมือนกัน เพราะว่า T N M อ่ะ ถ้าจะมองเนี่ย เขา เขาก็ปล่อยเยอะกว่านะ อ่า ปล่อยเยอะกว่าที่ Seven Day คือเราก็เข้าใจเขานะ เพราะว่าคนเขาน้อยนะ คนเขาตอนที่เราไปนี่มีแค่สามคน ห้าคน หกคนอะไรเงี้ย แต่ในขณะ T N M T N M ที่เขาแบบ คนเยอะกว่า ค่อนข้างจะเกือบเต็มนะ อืม ก็โอเคนะ ก็ได้ ก็แสดงว่าเราก็รู้แล้วล่ะว่า ถ้าฝนตกอากาศเย็น เออ ถ้าคิดว่าอยากได้กุ้งนะ ก็ไม่ต้องไป เพราะไม่ได้ แต่ถ้าคิดว่าเอาตกเอาสนุกสนุกกับเพื่อนขำๆก็ก็ไปได้ เอาประมาณนั้น มันก็เป็นหลักหลักเกณฑ์ หรือว่ามันเป็นข้อสังเกตประมาณนะ ที่ให้เรารู้ว่า อากาศยังไงที่เรารู้ว่าให้เรารู้ว่าเราตกไม่ได้แน่นอน <laughs> ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย ก็ไปเนี่ยเราก็เห็นว่ามันตกไม่ค่อยได้ ทีเอ็มเราก็ได้เหมือนกัน คือแต่ก็ไม่ได้ ได้ ได้น้อยกว่าที่ผมเคยใช้เวลาในการตกที่บ่อนี้นะ คือถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติที่ฝนไม่ตกเนี่ยนะโหเนี่ยยังจิบจิบผมตกได้เยอะกว่านี้ ผมต้องได้ประมาณสักโลหก โลสาม โล โลหก โลแปด โลเก้าสองโลเลยเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้ประมาณนี้ อืม แต่ครั้งนี้ผมได้มาโลหนึ่ง ก็ได้ว่าน้อย น้อย น้อยที่สุดนะ อืม แต่ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ว่าเป็นสาระสำคัญ เพียงแต่บอกให้ คือสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ย จะบอกเป็นไกด์ไลน์ว่า เฮ้ย ถ้าอุณหภูมิหรือว่าฝนตกแล้วอุณหภูมิมันลดเนี่ย คุณต้องทำใจได้นะว่าคุณจะต้องได้กุ้งน้อยลง ไม่งอแงนะ อ้าว ถ้าไม่งอแงก็ไปตกได้เลย ไปเลย ก็เอามันเอาสนุกกันนะ เออ ก็จะได้มีอะไรที่เราจะเป็นข้อสังเกตนะ ในการที่เราจะไปจัดการกุ้ง เพื่อจะเอากุ้งกลับบ้านให้คนที่เรารักทานนะครับ อันนี้ก็คงไม่มีอะไรละที่มันเป็นสาระ คือสาระมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ ที่ยอมเสียตังค์เนี่ย สองรอบเนี่ย จะได้มันจะได้แบบชัดเจนเนี่ยว่ามันยังไงนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเดิม คือทุกอย่างนี้จบแล้วนะครับ ผมก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยนะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งในช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ ถ้าใครที่เคยดูแล้วแต่ยังไม่เคยกดติดตามเนี่ย ก็ ก็ลองดูไปก่อนนะครับ ถ้าคิดว่ามันน่าสนใจหรือว่ามันได้ประโยชน์นะ มันมีสาระบ้าง มีประโยชน์บ้างเนี่ย ผมก็ฝากให้กดติดตาม ช่องมีแสบ Channel ของเรานะครับ แล้วก็มันจะมีที่ซ้ำกันนะ เพราะว่าคือตอนนี้มันมีคนที่แอดเข้ามาในไลน์ผม แล้วก็ถามว่าน้าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ผมก็ถ้าผมจะดื้อทำไป เอ่อ ไปบอกมาอย่างเดียวเนี่ย เดี๋ยวคนที่เขารอผมก็เอ๊ะทำไมไม่อะไรเลย คือผมก็ต้องสลับไปสลับมาอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าผมพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่ไม่สามารถทำให้ สมประโยชน์ได้ทุกคนอ่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องแชร์ไปอ่ะ คือและอย่างหนึ่งผมเองก็มีข้อจำกัดนะ เรื่องของเวลาของผมเองเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องคอมโพรไมซ์นะ ต้องยืดหยุ่นนะไปตามเหตุการณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าอะไรเนี่ยมัน มันมีประโยชน์แล้วมัน เอฟ ซี ที่ดูเราเนี่ย หรือคนที่เข้ามาดูในช่องเราเนี่ย ได้ประโยชน์ผมก็ พยายามที่จะนำเสนอนะ ว่าเป็นไง อย่างไอ้ บ่อใหม่ก็เราก็แค่รีวิวนะ คือ แต่ก็ให้ให้พยายามหาบ่อใหม่ๆมานะครับ เพียงแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันคิดว่าไอ้นี่มันสำคัญกว่าน้ำหนักมากกว่าก็ไปทางนั้นก่อน นะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับ เป็น เอฟ ซี ของช่องมีแสบ Channel ไปเรื่อยๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมนะ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปเนี่ยผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ